ซื้อเพิ่นก็บ่ว่าจังได
พี่น้องหอยหมกไข่หมกหอยเชอรี่ <laughs> ท่วมโดนหลายเพียครับระดับน้ำมาเห็นว่าไข่หมกหอยเชอรี่มาเกาะนะครับ
จักเพิ่นสิว่าจังได
อ๋อแต่ว่าก็ยังของเราอยู่ เพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นว่าจังไดตาเพิ่นสิแก้สถานการณ์ป้องกันให้เจ้าบ่ หรือว่าต้อง
เพิ่นก็บ่ว่าจังไดอะว่ามันก็ภัยธรรมชาติจักสิว่าจังได
ครับ
เพิ่นว่าจังซี่
แต่ว่าแนวอนาคตข้างหน้าเด้เพิ่นว่าสิเฮ็ดจังได
เพิ่นว่าสิมาลอกของให้ซั่น
เพิ่นมาสิลอกของ
มาลอกของให้มันสูงๆแน่ซั่นว่าน่ะ
เฮ็ดคูให้เจ้าสูงๆก็ยัง
เฮ็ดคูสูงๆ ถ้าน้ำทะลักเข้าก็เฮาก็สูบออก
แม่น
เอาว่าซั่น
เฮาสูบออก ยังเบิดเลยพี่น้องนี่
แถวๆนี่ยังหลายอยู่
ครับ สมไหนที่บ่ได้ผลกระทบบ่ได้ฟื้นฟูยอดบ่แตกนี่รอดเบิดคือเก่าเนาะแต่เนาะ
รอดเบิดคือเก่า
เบิ่งพี่น้องกับเบิ่งห้อยน้ำท่วมลบพี่เมียครับ ปาดมันเพียงคอผมสูง180พี่น้องเบิ่งดูกว่า
โอ้คักหลายยังวะ
เบิ่งครับ
ตื่นผีหลายน่ะ
มารอบสองบ้านเราก็บ่มีหม่องอยู่พี่น้องมันท่วมฮอดบ้านเรา
มุ้ยมองอยู่เขาเบิดเลยเขาในบ้านเลย
เพิ่นได้เอาเลี้ยมาห้ามเราออกนอกพื้นที่แม่พี่น้อง รอบแรกยังว่าพอคุ้งบ้านนี่เนาะตาเนาะ
แมนพอคุ้งเสือ
นี่อันนี้คือว่ารอดแล้วมันบ่นี่
แมนรอดแล้วนะ
พี่แม่พี่น้องเบิ่งดูห้อยระดับน้ำมาจังเด งั้นผมยืนอยู่ในร่องท่วมหัวผมรีบเด้ครับ นี่ผมไปยืนอยู่เทิงคูนี่เพียงคอแม่พี่น้องเอา ต้นทุเรียนมันทนได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเด้เนาะตานี่เนาะ
แมนแมน
ก็เบิ่งแม่พี่น้องห้อยน้ำอีพ่อยแม่ข่อย
น้ำมันสูงไร
เกษตรสมบูรณ์ปีนี้ นอกจากต้นทุเรียนแล้วระบบน้ำก็ได้ผลกระทบเป็นบ่ตา
โอ้วิกฤตคักเลย ผลกระทบขาดมันนึงถึงเสร็จต่อไม่โดนเนี่ย้
โอ ไปน้ำน้ำคือกัน
ไปน้ำเหมือนกัน
หัวครับเบิ่งระบบน้ำแล้วดูพี่น้อง
ต่อหน้าต่อหลังมันขาดมันหักหมดเลย
หมากับหมาหลายคักคนเนาะแต่ว่าต้นกล้วยนี่บ่ทนน้ำตีตายต้นกล้วยคือตายหลายกว่าต้นทุเรียน
โอ้มันก็ ส่วนกล้วยก็โอ้มันทนมันทนอยู่แต่น้ำเซมบ่ทน
อ๋อพวกครับไปเบิดแล้วต้นกล้วยเราพี่น้อง
กล้วย ไปบ่รอดด้วยกัน
เอาถือว่า
โอ้ยบ่ว่าไหนเราไปให้มัน
เครื่องต่อเครื่องแต่ฟังโน้นยัง100%คือเก่า
ท่วมมา ยัง100% นี่ก็
ฟังโน้นบ่เป็นหยังพี่น้อง
นุ่นว่าเป็นยัง
แต่ว่าถ่วมคือกันแต่บ่เป็นหยัง
ท่วมคือกัน
อย่างครับเบิ่งปลาหน่อยเราดูยังเบิดบ่ตายจักต้นมันบ่ตาย
ตายอยู่เป็นมึงบ่หลายสองสามต้นหรือบ่
อ๋อเห็นบ่พี่น้อง
เนี่ยเจ้าบ่เบิ่งแถวน่ะ
เนี่ย แทนที่ต้นน้อยสิตายบ่ตายครับ
นั่นน่ะ เลี้ยวไปน่ะเห็นบ่น่ะ
เห็นบ่ยังเบิดเลยพี่น้องครับ
ยังบ่น่ะ มันก็มันถ่วมต่ำๆเดี๋ยวล่ะ มันก็พี่เด้
ว่า
มันอยู่พี่เด้จ้ะ
มันก็ยังรอดมันบ่ตาย
มันนั่นรอดน่ะ
เบิ่งดูความแปลกความพิสดารของพืชปลูกยากจังทุเรียนเป็นไดเนาะตาเนาะ ต้องหาคำตอบกันเองนะพี่น้อง
เนี่ยสมมุติว่าจังเจ้ามังกรน่ะถึงน้ำบ่ได้เด้เจ้ามังกรน่ะมันนี่ตาย
ครับ
นี่บ่ตายน่ะ
นี่บ่ตายอีก
นี่บ่ตายเจ้ามังกรก็ได้
อ้าว เบิ่งดูพี่น้องครับ โมเมนว่าปลูกทุเรียนน้ำท่วมสิตายเบิดเด้เนาะตาเนาะ
บ่ตายเบิด
นี่ของเรามันก็ยังคือเก่าเนี่ยครับ
ยัง
มันแล้วแต่ภูมิคุ้มกันคือกันล่ะพี่น้องอย่าวิตกหลายเนาะตาเนาะ
แมน โอ้ยเห็ดเลยเห็ดเลยบ่ต้องวิตกกับมัน
คันอันใดแตกยอดอ่อนเราค่อยว่ามันตายครับอันใดมันไปแก่มันบ่เป็นหยังครับอยู่ซื่อๆอยู่เนี่ย
แมน มันก็ดี
บัวครับขนาดต้นมะพร้าวยังตายเลยเนาะตา
โอ้ต้องเผายังตายเลย
ต้นมะพร้าวถึงน้ำไม่ได้ตาย แก้วมังกรถึงน้ำหัวเน่าเบิดเนาะตาพุ่น
เนา โอ้ยคักหลายเห็ดจังได
นะครับเบิ่งดู
้
ต้นโก้งต้นกล้วยถึงน้ำนี่ย่อยสลายเบิดไหมครับเบิ่งเอา
มัน โอ้โหผมดูพอ โอ้มันคักเอเดียแล้วนะ เนี่ยกำลังแตกใบอ่อน
กำลังแตกแล้ว
กำลังแตกใบอ่อนขึ้นมาแล้วนะ
อันนี้รอดแล้วอันบ่ตานี่
รอดแล้วนะ
ถ่วมคักถ่วมแน่พูนเนาะตาเห็นว่าก็ได้
มันถ่วมเกินประมาณพูดไหม เกินประมาณหลาย
<laughs> ถ่วมจนว่าเราบ่มีหม่องอยู่แม่พี่น้อง
นี่ไม่ตายอยู่1 2
โอ้รุ่นน้อยนี่
2
รุ่นน้อยนี่แทบสิบ่ตายเนาะตาเนาะ
3 3 4ต้นอยู่แปลงไหน3 4ต้น
ครับ เปอร์เซ็นต์หน่อย
ลองอันแปลงนี่มี1
ครับ
อยู่หันอีก1 2ต้น
สองต้นที่ตายน่ะ ปุ่นแม่งามเบิ่นเนาะตัน
ยังเบิดละ
กล้วยก็งามคือเก่าพุ่นเนาะพี่น้องกล้วย
งามเบิด กล้วยก็งามคือเก่าอยู่
ยาวเป็นเคี้ยกล้วยพันธุ์อหย่างก็คือตา กล้วยหอมทอง
คาเวนิด
โอ้คาเวนนิดดิ โอ้ลอกนี่มีต้นหมากพร้าวเบิดต้นนี่แม่
แม่นต้นมะพร้าวก็ยังอยู่
ว่าครับเบิ่งพวกใบแตกเขียวคือเก่าเนาะตาเนาะ
เดี๋ยวคือเก่าละ
ต้นน้อยบ่ได้ผลกระทบอ่ะพี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งสิพามาเบิ่ง
ต้นน้อยนี่หูจะว่าทดน้ำฮะต้นน้อย
ครับเบิ่งหอยน้ำดูพี่น้อง <laughs> ยังแตกคือเก่าครับ
แต่คือเก่า
คันปันนี้แล้วก็คือว่ารอดรถเนาะตาเนาะน้ำมันแห้งแล้วแม่นบ่
รอด รอดแล้วบัดนะ
ขนาดน้ำท่วมอยู่ยังบ่เป็นหยังนี่น้ำแห้งแล้วมันก็ต้องรอดเนาะพี่น้องมันบ่เป็นหยังเด้ครับพวก
ต้องรอด
ใบยังเขียวเกาะเขียวกล้องคือเก่าแม่
เดี๋ยวกล้องคือเก่าอยู่ละ
เบิ่งดูครับเนี่ยแต่ว่าตาเราบ่ยอมแพ้อยู่แล้วตาสู้อย่างเดียวมันบ่
สู่อย่างเดียว
เตรียมพันธุ์มาปลูกใหม่หรอแม่พี่น้องเลี้ยง
เตรียมมาแล้วพันน่ะ
ไหนเราสิสู้ แต่ว่าภาคหลวงเพิ่นสิมาซอยเจ้าจังได๋ตาเพิ่นมาดูแลบ่เนี่ย
เพิ่นมาเบิ่งซื่อๆเพิ่นมาเบิ่งซื่อเพิ่นก็บ่ว่าจังใด
เพิ่นมาเบิ่งซื่อๆ เบิ่งพี่น้องหอยหมกไข่หมกหอยเชอรี่ <laughs> ท่วมโดนหลายเพียครับระดับน้ำมาเห็นว่าไข่หมกหอยเชอรี่มาเกาะแม่ครับ
จักเพิ่นสิว่าจังใด
อ๋อแต่ว่าก็ยังของเราอยู่ เพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นว่าจังได๋ตาเพิ่นสิแก้สถานการณ์ป้องกันให้เจ้าบ่ หรือว่าต้อง
เพิ่นก็บ่ว่าจังใดอะว่ามันก็ภัยธรรมชาติจักสิว่าจังใด
ครับ
เพิ่นว่าจังซี่
แต่ว่าแนวอนาคตข้างหน้าเด้เพิ่นว่าสิเฮ็ดจังได
เพิ่นว่าสิมาลอกของให้ซั่น
เพิ่นมาสิลอกของ
มาลอกของให้มันสูงๆแน่ซั่นว่าน่ะ
เฮ็ดคูให้เจ้าสูงๆก็ยัง
เฮ็ดคูสูงๆ ถ้าน้ำทะลักเข้าก็เฮาก็สูบออก
แม่น
เอาว่าซั่น
เขาสูบออกได้แต่ว่าส่วนมากคันมันไหลเข้าหลายมันสูบบ่ได้แล้วเนาะตาเนาะ
สูบบ่ได้แล้วมันไหลเข้าไหล
ครับคันมีคูแล้วเขาสูบออกนี่
ก็ยังไขอยู่
ครับเนาะ
พอดีซอยกันได้
เบิ่งหมักมี่เราดูพี่น้องกว่า หมักมี่สายพันธุ์อย่างตามันดกแท้
มีพื้นบ้านเขานี่ละมีเกียงมีเนี่ยเขาเลยละ
เด้ อุ้ยดกกากชากพวกพี่น้องเลย โอ้ดินเราดีเราปลูกอย่างก็งามไว้เนาะตาเนาะ ปลาจาก
งามเบิด
ห้อยระดับน้ำขึ้นสูงจากงวดก้อนที่ผมมาเบิ่งพี่น้อง ระดับน้นๆนี่เพียงเอิกเพียงคอครับนี่
แมน
เอาพี่น้องก็ได้เบิ่งกันไป ต้นไหนที่มันทนน้ำก็เบิ่งเอาครับ
แมน
มีปัญหาแต่ทุเรียนกับกล้วยนี่แหละเนาะตาเนาะ
เท่านั้นล่ะ
ต้นอื่นบ่เป็นหยัง
กล้วยน้อยจากน้อยก็ขึ้นตึ๊บมืดตึ๊บอีกคือเก่ากล้วย
ครับ กล้วยอ่ะ
เออ
พวกครับเบิ่งห้อยระดับน้ำดูพี่น้องเอ้ยธรรมดาแต่ถึงน้ำเกษตรสมบูรณ์ปีนี้แหม
มืดตึ๊บขึ้นคือเก่าละ
เอาครับนี่ละคลิปนี้เป็นการพามาเบิ่งสวนตาสุทัศน์เรา ตาม FC ตามท่านผู้ชมผมอยากเกาะติดสถานการณ์สวนเรานี่แหละครับ ก็มาสากทั้งนี้แล้วก็มาถ่ายไปพี่น้องผมเบิ่งคือเก่า เป็นการอัปเดตของเราพอดีแล้วศพรอบ2รอบ3อีกผุนแม่เนาะตาเนาะ
แมน
ก็เลยพามาถ่ายบรรยากาศสภาพสวนเรา
เนี่ย
แต่ว่าเราก็เตรียมปลูกชดเชยอีกแล้วเนาะตาเนาะ
เตรียมแล้ว
เตรียมปลูกไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
พันก็ออกมาแล้ว
พูดนะครับห อยน้ำท่วมมังมี่แม่พี่น้องเบิ่งดูว่า <laughs> ท่วมเบิด
<laughs> สวมหมดเลย
อ้าวองุ่นนี่ก็ถือว่าทนน้ำอยู่พี่น้องครับนี่
จังใด <laughs>
แล้วครับโครงการว่าหลวงเพิ่นสิมาถมคูให้เรามองนี่แล้วพี่น้อง ต้อง ท่วม ระดับ2 เมตร 3 เมตรหุ่นแล้วเนาะตาค่อยกันน้ำได้เนาะ
แมนแมนแมน
นี่ครับบรรยากาศ
เออเอาเจ้าใส่ไปเลยทั้งหมดนะ
บรรยากาศฟื้นฟูแล้วกำลังเร่งฟื้นฟู ขันมันบ่มารอบ2รอบ3ของเรารอดเบิดเด้พี่น้องตอนที่ผมมาไทยน่ะ
รอดเบิดละ
รอดเบิดทุกต้นเลยเราว่า กำลังแตกใบยางงามน้ำมาท่วมอีกแหม่พี่น้อง ท่วมซ้ำซากจำเจหลายเที่ยโพดเนาะตาเนาะ
<laughs> แมนโอ้เต็มที่หลายยังวะ
ครับ
ข้าไกล
กำลังสิฟื้นฟูได้กับมาเป็นรอบ2อีกนักก็เก่าอีกแหม่ครับพุ่นน่ะ
มาไทยเอาต้นน้ำต้นเบี้ยมัน
เอา ไปครับไปเบิ้ง
สายพันธุ์
พุ่นน่ะครับย่างอ้อมสวนเราเหรอเด้พี่น้องนี่
<laughs>
เฮ็ดเป็นคลิปเดียวยาวๆเลยพี่น้องหมดนี่ บ้านเรานี่จันบ่มีหม่องอยู่แม่พี่น้องรอบ2รอบ3นี่แม่
บ่มีหมองอยู่เลย
พุ่นน่ะ
เนี่ย
พุ่นน่ะเบิ้งเราขีดไว้ระดับน้ำ
ขีดไว้ ระดับน้ำ
<laughs> แล้วระดับหม่องพักเราคิดเบิ่งว่าเราจะอยู่จังไดพี่น้องเพิ่นได้เอาเลี้ยมาหับอพยพด่วนเลยบ่ตา
แมน
ขีดไว้เป็นอนุสรณ์เนาะตาเนาะ แต่ว่ามันก็สิมีอีกอยู่ละจากปีบุละ30
<laughs>
40ปีพุ่นละเนาะตา
แมน40 ปี มารอบนึง
แต่ว่าเขาต้องแก้สถานการณ์ไว้เลยเนาะ
แมนเจ้ไว้รถ
เสียครับเราเตรียมพันไว้แล้วพี่น้องเสีย
เนี่ย เตรียมพันไว้แล้วนะสีมันลงอีกนะ
คุณนะครับ
เนี่ยเตรียมพันไว้แล้ว
ครับ สิปลูกสามอย่างเดียวมันบ่ตา
สามอย่างเดียว
บ่คิดว่าสิปลูกอย่างอื่นมันบ่เพราะว่าปลูกมันได้ผลแล้วเนาะ
บ่ ปลูกอันนี้ละ
ผล
มันปลูกง่ายเก็บง่ายอยู่
ตาเอามาจากต้นนี่ตารอบนี่
มา50
50พอครับเบิ่งการคัดเลือกของเราดูงามบ่ครับระดับเสียนเรียก มีแต่ต้นงามๆพอครับ ซื้อมาต้นละเท่าใดตานี่
200
200 ลองดูพี่น้องเราเตรียมเราเด้เพราะว่ามันคือสิบ่ตกอีกตรงเนาะตาฝนบัดนี้เนาะ
ที่ลงนี่ แม่น
คือสิเบิดเอาละปีนี้เนาะ
คิดว่า แม่นที่ลงก่อนหน้าหนาวก็สิลงเพราะว่า
ครับ
มันเตรียมสถานที่แล้ว
ครับ
แต่หน้าหนาวมันจะระวังยาก
โอ้หน้าหนาวนี่เบิ่งยาก
เพราะว่ามันหมอกมันแห้ง
โอ้
ยามมื้อเช้าเขาสิได้ล้างใบซุมื้อ
ครับ โอ้นี่
ถ้าบ่ล้างบ่ได้ล้างน้ำค้างที่จับ
โอ้
เขาต้องล้างไว้
แต่ว่าต้นไม้นี่ปลูกหน้าหนาวบ่ดีที่สันตา
บ่ดี บ่ดี
เอาครับนี่ละคลิปนี้ก็
ดีบ่ดีเขาต้องเสี่ยงต้องลองเบิ่งละมันจังสิรู้
ต้องลองเบิ่งครับพร้อมแก้ไขได้อยู่ตรงเนาะตาเนาะ
<laughs> แม่น
เอาครับนี่ละพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละผู้ใดมักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ผู้ใดอยากมาให้กำลังใจตากับมาเล่นมาชมสวนน้ำเราเด้อพี่น้อง เบิดขี้ตมแล้วเนาะตาแห้งหมดแล้วบัดนี้
<laughs> เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดต้มแล้วนะ
เอาขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ